พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือหนึ่งและสองซามูเอล สัปดาห์ที่ห้า โครงร่าง สงครามกับชนชาติอะมาเล็ก ข้อพระคัมภีร์ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า เอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ด ข้อแปดถึงสิบสาม คาลาเตียบทที่ห้า ข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด ข้อยี่สิบสี่ วันพฤหัสบดี โรมันสาม ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า ข้อสอง พระยะโฮวาทรงประกาศว่า พระองค์จะลงโทษชนชาติอะมาเล็กสำหรับสิ่งที่พวกเขาได้กระทำต่อชนชาติอิสราเอล ในเวลาที่พวกเขาสู้รบกับชนชาติอิสราเอล อาราบิกหนึ่ง ชนชาติอะมาเล็กสู้รบกับชนชาติอิสราเอล ในขณะที่พวกเขากำลังเดินทาง เพื่อบรรลุสู่เป้าหมายของพระเจ้า เอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ด ข้อแปดถึงสิบหก หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า ข้อสองถึงสาม วงเล็บหนึ่ง ในการสงครามกับชนชาติอะมาเล็กที่ได้บรรยายไว้ในเอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ด ข้อแปดถึงสิบหก นั้น โมเสยืนอยู่บนยอดเขา โดยไม่มีไม้เท้าของพระเจ้าอยู่ในมือของเขา ส่วนยะโฮสุอาออกไปกับผู้ชายที่ถูกเลือก เพื่อสู้รบและปราบชนชาติอะมาเล็กให้พ่ายแพ้ วงเล็บสอง ในขณะที่ยะโฮสุอาสู้รบ โมเสก็อธิษฐาน วงเล็บสาม หลังจากที่ยะโฮสุอาปราบชนชาติอะมาเล็กให้พ่ายแพ้แล้ว พระเจ้าก็ทรงประกาศว่า พระองค์จะทรงทำสงครามกับชนชาติอะมาเล็ก ทุกชั่วอายุสืบไป วงเล็บข้อสิบหก กรณีนี้แสดงให้เราเห็นว่า พระเจ้าทรงถือว่าการขัดขวางที่เกิดจากชนชาติอะมาเล็กนั้น ร้ายแรงสักเพียงไร อาราบิกสอง เอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ด ข้อแปดถึงสิบสาม แสดงให้เราเห็นว่าจะสู้รบกับชนชาติอะมาเล็กได้อย่างไร วงเล็บหนึ่ง เราสู้รบกับชนชาติอะมาเล็ก โดยพระคริสต์ผู้ทูลขอแทน และพระวิญญาณนั้นผู้สู้รบ โรมบทที่แปด ข้อสามสิบสี่ เฮบรายบทที่เจ็ด ข้อยี่สิบห้า คาลาเตียบทที่ห้า ข้อสิบเจ็ด กอไก่ โมเสที่ชูมืออยู่บนยอดเขา เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์ ซึ่งทูลขอแทนอยู่ในฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย เอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ด ข้อเก้า ข้อสิบเอ็ด ขอไข่ ยะโฮสุอาที่สู้รบกับชนชาติอะมาเล็ก เป็นแบบเล็งถึงพระวิญญาณ ผู้อาศัยอยู่ภายใน ที่คอยสู้รบกับเนื้อหนัง ข้อเก้า ข้อสิบสาม คอควาย เราต้องอยู่ในการเข้าสนิทกับพระคริสต์ ผู้ทูลขอแทน เพื่อจะร่วมมือกับพระวิญญาณนั้น ผู้สู้รบ โกโลซายบทที่สามข้อหนึ่งถึงสามข้อห้าโรมบทที่แปดข้อสามสิบสี่ ข้อสิบสาม คาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ข้อสิบเจ็ด วงเล็บสองในการทำสงครามกับชนชาติอะมาเล็กนั้นเราต้องร่วมมือกับองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยการอธิษฐานและประหารเนื้อหนังให้ตาย ลูกาบทที่สิบแปดข้อหนึ่ง หนึ่งเทสโลนิเกบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดโรมบทที่แปดข้อสิบสามคาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ กอไก่เมื่อเราอธิษฐานเราก็เป็นหนึ่งกับพระคริสต์ผู้ทูลขอแทนโรมบทที่แปดข้อสามสิบสี่ ขอไข่เมื่อเราประหารเนื้อหนังให้ตายเราก็เป็นหนึ่งกับพระวิญญาณนั้นผู้สู้รบคาลาเตียบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด คอควายในด้านหนึ่งเราต้องอธิษฐานร่วมกับพระคริสต์ในอีกด้านหนึ่งเราต้องประหารเนื้อหนังโดยพระวิญญาณนั้นผู้สู้รบ ข้อยี่สิบสี่ งองูการตรึงคนเก่าไว้ที่กางเขนเป็นความรับผิดชอบของพระเจ้าการตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขนเป็นความรับผิดชอบของเรา โรมบทที่หกข้อหกบทที่แปดข้อสิบสามคาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ห้าวันพฤหัสบดีการบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อสอง พระยะโฮวาจอมพลโยธาตรัสดังนี้ว่า เราจะลงโทษอามาเล็กในการที่เขาได้ทำต่ออิสราเอลคือได้ต่อสู้เขาในขณะที่ออกจากอียิปต์นั้น โรมบทที่แปดข้อสิบสาม ถ้าท่านมีชีวิตเป็นอยู่ตามเนื้อหนังท่านต้องตาย แต่ถ้าท่านประหารการประพฤติของกายโดยพึ่งพระวิญญาณนั้นท่านจะมีชีวิตเป็นอยู่ คาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ แต่ว่าทุกคนที่เป็นของพระคริสต์เยซูได้ตรึงเนื้อหนังรวมทั้งกิเลสและราคะตัณหานั้นไว้ที่กางเขนเสียแล้ว ในการสงครามกับชนชาติอามาเล็กที่ได้บรรยายไว้ในเอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ดข้อแปดถึงสิบหกนั้น โมเสยืนอยู่บนยอดเขา โดยมีไม้เท้าของพระเจ้าอยู่ในมือของเขา ส่วนยะโฮสุอาออกไปกับผู้ชายที่ถูกเลือก เพื่อสู้รบและปราบชนชาติอามาเล็กให้พ่ายแพ้ ในขณะที่ยะโฮสุอาสู้รบ โมเสก็อธิษฐาน หลังจากที่ยะโฮสุอาปราบชนชาติอามาเล็กให้พ่ายแพ้แล้ว พระเจ้าก็ทรงประกาศว่าพระองค์จะทรงทำสงครามกับชนชาติอามาเล็กทุกชั่วอายุสืบไป วงเล็บข้อสิบหก กรณีนี้แสดงให้เราเห็นว่า พระเจ้าทรงถือว่าการขัดขวางที่เกิดจากชนชาติอามาเลกนั้นร้ายแรงสักเพียงไร ในช่วงเวลาของหนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้าข้อสองนั้น พระองค์ทรงประกาศว่า พระองค์จะทรงลงโทษชนชาติอามาเลก ในการที่เขาได้ทำต่ออิสราเอล เลือกอ่านข่าวสาร ตอนนี้เรามาถึงเรื่องที่สำคัญมาก นั่นคือวิธีที่เราจะสู้รบกับอามาเลก ประการแรก เราสู้รบโดยการอธิษฐาน ร่วมกับพระคริสต์ผู้ทูลขอแทน วงเล็บเอ็กโซโดบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด โมเสที่ชูมือขึ้นบนยอดเขานั้น เป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์ผู้ทูลขอแทน อยู่ในฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย ขณะที่พระคริสต์ทรงอธิษฐานอยู่ในสวรรค์ เราก็ต้องอธิษฐานอยู่บนแผ่นดินโลก ขณะที่เราอธิษฐาน เราเป็นหนึ่งกับโมเสบนยอดเขา แต่ขณะที่เราประหารเนื้อหนัง เราก็เป็นหนึ่งกับยะโฮสุอะ ที่สู้รบอยู่ในหุบเขา เรายังต้องสู้รบกับอามาเลก โดยการประหารเนื้อหนัง ด้วยพระวิญญาณผู้สู้รบด้วย วงเล็บโรมบทที่แปดข้อสิบสาม คาลาเตียบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ข้อยี่สิบสี่ ในโรมบทที่หกข้อหกกล่าวว่า คนเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ทว่าบทที่แปดข้อสิบสามก็กล่าวว่า เรายังต้องประหารการประพฤติของกาย โดยพึ่งพระวิญญาณนั้น นอกจากนั้นในคาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ เปาโลยังบอกเราว่าทุกคนที่เป็นของพระคริสต์ได้ตรึงเนื้อหนังไว้แล้ว ถ้าเราไม่เชื่อว่าคนเก่าของเรา ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์บนกางเขนแล้ว เราย่อมไม่อาจจัดการกับเนื้อหนังของเราได้ คนเก่าของเราถูกตรึงตายแล้ว เมื่อมีข้อเท็จจริงนี้เป็นพื้นฐาน เราจึงมีใจกล้าและกำลังใจในการประหารเนื้อหนัง เมื่อพิจารณาตามโรมบทที่แปดข้อสิบสาม ขณะที่เราประหารการประพฤติแห่งเนื้อหนัง พระวิญญาณนั้นก็ทรงทำงานอยู่ในตัวเรา กรณีนี้หมายความว่า พระวิญญาณนั้นจะทำงานได้มากแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรายินดีทำมากแค่ไหน ถ้าเราตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน พระวิญญาณนั้นก็จะทรงทำงานร่วมกันกับเราทันที เราทุกคนล้วนชื่นชมในการงานของพระวิญญาณนั้น เราต้องการพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณนั้นก็ต้องการให้เราร่วมมือ พระองค์ทรงรอคอยให้เราช่วยเหลือตัวเราเอง ทันทีที่เราทำเช่นนี้ พระองค์ก็เสด็จเข้ามาทำทุกอย่างเพื่อเรา เราได้ประหารการประพฤติแห่งร่างกาย โดยพระวิญญาณนั้นผู้อาศัยอยู่ในตัวเรา เมื่อพิจารณาตามเนื้อหาในคาลาเตียบทที่ห้านั้น พระวิญญาณนั้นกับเนื้อหนังต่อสู้กันและกัน ทว่าบรรดาคนที่เป็นของพระคริสต์ก็ยังคงต้องตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน ขณะที่พระวิญญาณนั้นทรงต่อสู้กับเนื้อหนัง เราก็ต้องตรึงเนื้อหนังไว้ที่กางเขน เรื่องนี้ก็สำเร็จลุล่วงได้ ก็ต้องอาศัยการที่เราร่วมมือกับการงานของพระวิญญาณนั้น ในด้านหนึ่ง เราต้องอธิษฐานร่วมกันกับพระคริสต์ แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็ต้องร่วมกับพระวิญญาณผู้สู้รบ มาประหารเนื้อหนังด้วย วันนี้พระคริสต์ทรงอยู่บนสวรรค์ทั้งหลาย และทรงอยู่ในตัวเรา ในฐานะพระวิญญาณผู้สู้รบด้วย บนฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นโมเส ผู้ทูลขอแทน ส่วนในตัวเรา พระองค์ทรงเป็นยะโฮสุอาผู้สู้รบ เราต้องเข้าสนิทกับพระคริสต์ผู้อยู่ฝ่ายสวรรค์ เพื่อจะได้ร่วมมือกับพระคริสต์ผู้อาศัยอยู่ภายใน เช่นนี้เนื้อหนังก็จะถูกประหารในความเป็นจริง วงเล็บบทเรียนชีวิตเอ็กโซโดหน้า ห้าร้อยสี่สิบถึงห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หน้า ห้าร้อยสี่สิบห้าถึงห้าร้อยสี่สิบหก คาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสี่ ไม่ได้พูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้นำเนื้อหนังของเราตรึงไว้ที่กางเขน แต่พูดว่าเราเองเป็นผู้นำเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขน ตรงนี้ให้เราเห็นว่าการเอาเนื้อหนังตรึงตายนั้น ตัวของเราเองต้องรับผิดชอบเป็นผู้กระทำ การตรึงตายของมนุษย์เก่า พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนการตรึงตายของเนื้อหนัง เราเองจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบ วงเล็บประสบการณ์แห่งชีวิตหน้า สองร้อยสิบหก